สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะใช้แอป a-mobile นะครับ Internet Banking ของธนาคารธกสนะครับในการเติมเงินเข้าซิมแบบเติมเงินนะครับของแต่ละค่ายนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงนะครับตามเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมก็ใช้แอป a-mobile นะครับ ซึ่งเป็นแอป Internet Banking ของธนาคารธกสนะครับในการเติมเงินเข้าซิมแบบเติมเงินนะครับ ของแต่ละค่ายนะครับเราก็มาดูกันครับว่ามีวิธีการยังไงนะครับขั้นแรกนะครับเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน a-mobile นะครับซึ่งเป็นแอป Internet Banking ของธนาคารธกสนะครับ เข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นพอเข้ามานะครับก็ได้เจอข้อความ การสื่อสารระหว่างธนาคารกับผู้ใช้บริการนะครับเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่า หรือว่าเพื่อนๆจะสนใจก็อ่านดูก็ได้ครับเผื่อบางทีเขาอาจจะแจ้งกรณีนี้ธกสขอแจ้งปิดปรับปรุงระบบ ATM อะไรประมาณนี้นะครับกดข้ามไปเลยนะครับ ครับหลังจากนั้นก็มาเจอหน้าจอหลักนะครับหน้าจอหลักก็จะมี หมวดต่างๆนะครับขึ้นมานะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ยังใช้งานไม่ได้เราจะต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับซึ่งผมก็จะเข้าสู่ระบบนะครับ ครับผมเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วครับซึ่งการเข้าสู่ระบบผมก็จะใช้แบบเป็น Face ID Scan นะครับ ซึ่งการใช้ฟังก์ชันนี้ก็จะต้องโทรศัพท์จะต้องรองรับนะครับแต่ถ้าเผื่อไม่มีก็จะเป็นระบบการเข้าโดยใช้รหัสผ่าน6หลักนะครับผม ครับพอถึงหน้าจอนี้แล้วนะครับเราก็มาดูด้านล่างเลยนะครับ หน้าจอด้านล่างเนี่ยจะเป็น ฟังก์ชันในการที่เราจะต้องใช้งานต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมบอกแล้วว่าผมจะเติมเงินเข้าซิมเติมเงินนะครับ ผมก็จะต้องไปตรงคำว่าธุรกรรมนะครับ กดเข้าไปเลยพอเข้าธุรกรรมเสร็จนะครับเพื่อนๆก็จะเจอไอคอนกลมๆเขียวๆเนี่ยหน้าตาน่ารักนี่แหละ เราก็ไปเลือกคำว่าเติมเงินครับผม นะครับ ปุ๊บพอกดคำว่าเติมเงินปุ๊บเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าจะมีอะไรขึ้นมา ก็จะมี เครือข่ายของโทรศัพท์นะครับซึ่งแอป a-mobile หรือธนาคารธกสให้การรองรับในการที่จะเติมเงินนะครับแบบซิมเติมเงินนั่นเองก็จะมี ais มี dtac มี true ครับคราวนี้ ผมก็จะพาเพื่อนกดเข้าไปดูนะครับ ปุ๊บ ais สังเกตไหมครับเพื่อนๆ ais ดูจำนวนเงินนะครับ จำนวนเงินตรงนี้เห็นไหมเขาเริ่มที่5บาทครับดู คือเราสามารถเติมเงินเข้าซิมแบบเติมเงินของ ais ได้ตั้งแต่5บาทเป็นต้นไปครับ5บาท10บาท20บาท50 100 150ครับผม นะครับ แล้ว ผมจะพาเพื่อนๆไปดู dtac ละคราวนี้ ถ้า dtac ดูครับ dtac นี้จะเติมขั้นต่ำโดยใช้ แอป a-mobile นะครับของธกสนี้ตั้งแต่20บาทเป็นต้นไป20 50 100 200 300 400นะครับ ต่อไปครับแอปสุดท้ายอันสุดท้ายก็คือ เครือข่ายของ true เครือข่ายของ true เนี่ย กดเข้าไปเลย ขั้นต่ำเขาจะให้เติมตั้งแต่50 บาทเป็นต้นไปนะครับ50 90 100 150 300 500นะครับวันนี้ผมจะเติมเข้า dtac นะครับเนื่องจากว่าเบอร์ที่ผมใช้เติมเงินเป็นเบอร์ dtac นะครับ ผมก็จะไป เลือกเติมเงิน dtac ปุ๊บหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องเลือกบัญชีนะครับผมพอดีว่าผมมีบัญชีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนมีหลายบัญชีก็สามารถกดตรงนี้นะครับก็จะมีบัญชีโชว์ขึ้นมานะครับเรียงก็แล้วแต่เราจะกดเลือกว่าจะเอาบัญชีไหนนะครับในการที่จะโอนหรือทำธุรกรรมนั่นเอง ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ครับ ผมก็จะใส่เบอร์ของผมนะครับเข้าไป ครับผมใส่เบอร์ผมเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ผมก็จะเติม ขั้นต่ำนี่แหละ20 บาท นะครับเติมไม่เยอะเติมแค่20 บาทพอนะครับเป็นตัวอย่าง หลังจากนั้น นะครับเราก็มาตรง เห็นตรงบันทึกช่วยจำไหมครับจะเป็นช่องว่างอยู่อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับบางทีเราอาจจะเติมให้กับแฟนให้กับอะไรอาจจะบันทึกช่วยจำกันลืมว่าเราเงินตรงนี้เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เอาผมไม่บันทึกนะเพราะผมรู้ ผมก็จะกดดำเนินการต่อนะครับกดไปเลย พอกดเสร็จปุ๊บนะครับเห็นไหมครับก็จะเจอหน้าจอนี้หน้าจอถัดมาครับเขาก็จะบอกว่า เราเติมเงิน dtac เข้าหมายเลขอะไรจำนวนเงินกี่บาทนะครับมีค่าธรรมเนียมไหมไม่มีนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมคือ0 บาทนะครับยอดเงินรวมก็คือ20 บาทหลังจากนั้นเราก็กดยืนยันครับ ปุ๊บ แล้วเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านก็คือเป็นรหัสเดียวกับตอนที่เราเข้าแอปพลิเคชัน a-mobile Banking นั่นเองนะครับผมก็ใส่รหัสผ่านผมไปแล้วกัน ปุ๊บ เรียบร้อยครับระบบก็ จะทำรายการต่อ นะครับแล้วก็บันทึกลงอัลบั้มรูปภาพก็คือในเครื่องโทรศัพท์ iPhone นั่นเองนะครับเพื่อเป็นหลักฐานหรือเป็นสลิปนั่นเอง ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับนี่ฮะ ธนาคารธกส.ก็จะมีสลิปอิเล็กทรอนิกส์ครับบอกว่าทำรายการสำเร็จนะครับผมก็เติมเข้าหมายเลขนี้จำนวนกี่บาทครับผมเวลากี่โมงวันที่เท่าไหร่ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับ จำนวนเงิน20 บาทก็จะเข้าไปที่เบอร์โทรศัพท์นี่ครับเบอร์ที่ผมได้ทำการเติมเข้าไปนั่นเองนะครับผม ก็จะปิดครับก็เป็นอันเสร็จครับส่วนเพื่อนๆจะทำธุรกรรมคืออาจจะเติมแบบว่าหลายเครือข่ายนะครับก็อาจจะกดเข้าตรงนี้เติมเงินแล้วก็เลือกเครือข่ายอื่นต่อไปนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเติมเงินโดยใช้แอป a-mobile Banking ของธนาคารธกส.ในการเติมเงิน ซิมเติมเงินแบบเป็นแบบไม่ใช่รายเดือนนะครับ นะครับผมซึ่งการที่ผมนำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่อันแรกนะครับมีเป็นคนที่ใช้บริการกับธนาคารธกสอยู่แล้วนะครับเปิดธนาคารแล้วเปิด Internet Banking อยู่แล้วแล้วก็ข้อที่2นะครับการที่ผมคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็จะเป็นการสอนการเติมเงินเข้าไปก็เพื่อว่าสะดวกตรงไหนตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปเติมที่ร้านเราไม่ต้องไปเติมที่เซเว่นไม่ต้องไปซื้อบัตรนะครับเราสามารถเติมได้ทุกที่ทุกเวลาที่ไหนก็ได้บนเขาอะไรก็ได้ครับขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับผมเข้าถึงว่างั้นเถอะเราก็สามารถเติมได้ทุกที่ครับผม แล้วก็ประการดีข้อดีข้อถัดมานะครับของการเติมเงินก็คือว่ามันไม่มีค่าธรรมเนียมครับซึ่งบางทีเพื่อนสังเกตไหมครับว่าบางทีเราไป ใช้บริการเติมเงินตามร้านสะดวกซื้อหรือเติมเงินแต่ว่าในคนที่เขารับเติมเงินเนี่ยก็อาจจะมีค่าบริการ2บาทบ้าง3บาทบ้างครับซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่มีความจำเป็นครับซึ่งเราก็สามารถเติมเงินได้เองนะครับแล้วก็ชัวร์ด้วยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ มีแอป A-mobile Banking ของทางธกสอยู่แล้วแล้วเราก็ใช้เกิดประโยชน์ในการเติมเงินหรือทำธุรกรรมต่างๆเกี่ยวกับเพื่อความสะดวกสบายของเรานะครับผมหากเพื่อนๆนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกรรมด้านอื่นๆนะครับของธนาคารธกสนะครับเพื่อนๆก็สามารถโทรติดต่อที่เบอร์ 02 นะครับ 555 0555 นะครับซึ่งเป็นเบอร์ call center ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งให้คำปรึกษาและก็ให้คำแนะนำ และให้ความรู้ด้านต่างๆนะครับของเกี่ยวกับธนาคารธกสนะครับ ครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ